ประเด็นแรกนะครับกับทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะครับในเรื่องของประเด็นการประชุมวุฒิสภาเนี่ยแหละครับได้เดินทางเพื่อไปยื่นเรื่องต่อสำนักอัยการสูงสุดนะครับทั้งนี้เพื่อให้เป็นการตรวจสอบการทำหน้าที่ของประธานวุฒิสภาว่าเข้าข่ายกับเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา 68 หรือไม่นะครับในกรณีร่วมหารือกับผู้ต้องหาคดีกบฏผลักดันนายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญครับ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยเข้ายื่นหนังสือต่อสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงการประชุมวุฒิสภาที่มีการเปิดประชุมนอกเหนือพระราชกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมในการพยายามผลักดันนายกรัฐมนตรีพระราชทานซึ่งอาจเข้าข่ายล้มล้างการปกครองตามมาตรา 68 ทั้งนี้ยังเห็นว่าการกระทำของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยว่าที่ประธานวุฒิสภามีพฤติกรรมสมรู้ร่วมคิดกับผู้ต้องหาคดีกบฏตามหมายจับคดีอาญาในการผลักดันนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ จึงได้ขอให้ฝ่ายอัยการสูงสุดพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดหรือไม่เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความต่อไป
การเสนอนายกจากคนกลาง รัฐบาลเฉพาะกิจหรือจะรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยมันไม่ได้ คือวันนี้กลุ่มเหล่านี้เนี่ย ที่ต้องการพยายามไปพบกับแม้แต่กลุ่มต่างๆรวมถึงองค์กรภาครัฐภาคเอกชนแล้วล่าสุดไปพบกับกลุ่มของอธิการบดีซึ่งวันนี้ก็ ซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็ไม่เอกฉันท์อีก5อธิการบดี5มหาลัยก็ไม่ร่วมก็มองว่านี่เป็นการใช้อธิการบดีหรือสถาบันเนี่ยเป็นเครื่องมือคือวันนี้ผมมองว่านี่คือจะลักษณะเหมือนจะไป เอากลุ่มเหล่านี้เป็นหลังพิง แล้วสุดท้ายพอเสนอ ในข้อเสนอที่จะนำไปสู่ ธงนะครับน่าจะนำไปสู่ธงที่ว่าคือนายกมาตรา7จะใช้มาตรา7มาตรา3หรือมาตราใดรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้า นายกไม่มาจากการเลือกตั้งไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยมันทำไม่ได้
ทั้งนี้รองเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดฝ่ายคดีพิเศษได้รับเรื่องไว้พิจารณาพร้อมกล่าวว่าจะนำเรื่องเข้าหารือต่อในที่ประชุมหากการกระทำของว่าที่ประธานวุฒิสภาผิดมาตรา 68 ก็จะส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยต่อไป โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินการส่งเรื่องได้ภายใน1 เดือน